คืนนี้ฝนตกเนาะตกตั้งแต่ อ่ะไม่แน่ใจว่าตกตั้งแต่กี่โมง แต่ไอ้ที่ลงในคลิปช็อตเนี่ยก็คือเป็นไอ้นี่เป็นอ่ะดูซิอ่าเดี๋ยวชมปิดอันนี้ก่อนแป๊บหนึ่งอ่าโอเคนะอ้าวบังออน พี่ยังพูดอยู่ สวยสิ สวย สวยสวยคือคือตัวเล็ก น่ารักต่ออแต่แอะเออ ตัวตัวเล็กน่ารักต่อแอะแต่ว่าแต่ว่ากินนี่ก็ไม่ธรรมดานะอ่า ดูทรงแล้วแต่ว่าเป็นคนที่กินกินแล้วไม่ได้แบบ กินแล้วไม่เต็มหน้าจอไง <laughs> เอาจริงๆนะพี่นก อ่าที่คืออย่างชมเนี่ยยิ่งกิน ยิ่งกิน ยิ่งเต็มหน้าจอเข้าไปทุกที <laughs> เออ ยิ่งยิ่งกินนี่ยิ่งต้องแบบว่า เราจะต้องแบบ อ่าอ่าบ่ได้ยินเสียงอึงอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปทุกคนออกไปชมบรรยากาศข้างนอกเนาะก่อนลงลงเวทีจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวพาทุกคนออกไปเพราะว่าอ่ะประมาณสิบนาทีก็จะลงเวทีอ่าแต่เพื่อเพื่อนคนไหนที่จะต้องเดินทางต่อก็สามารถเดินทางได้ เพื่อนคนไหนสะดวกอยู่ก็ขอบคุณมากๆจ้ะก็คุยกันอยู่คุยกันไปเรื่อยๆอ่า อ่าเสียงอึ้งนี่มาตั้งแต่ทั้งเสียงอึ้งเสียงกบ มาตั้งแต่ตอนตอนตีสองตีสามแล้วน้องต้นปอ เอาขนมไปฝากบ้านชมจันทร์แล้วนะคะ ขอบขอบคุณมากๆจ้ะพี่พี่นกขอบคุณมากๆจ้ะเดี๋ยวจะพาทุกคนออกไปออกไปข้างนอกก่อนจ้ะแล้วก็ออกไปชมบรรยากาศข้างนอก เอ้าเฮ้ว้ายพอทำอ่า ไม้เซลฟี่ อุ้ย ไม้เซลฟี่ทำไม้เซลฟี่หักทุกคน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวถ้างั้นเอาเอาตัวนี้ก่อนเรามันจะได้ภาพมันจะได้นิ่งๆเนาะเออเอออ่ะมีมีแต่ขาตั้งกล้องตัวใหญ่จ้ะเพราะว่าภาพมันจะได้นิ่งนิดนึงมือมือมือเราไม่ค่อยจะนิ่งเท่าไหร่อ่าเอ่อทำเมื่อกี้นี่ถ้าไปเอามามางัดไม้เซลฟี่ไม้ไม้เซลฟี่หักเลย โอ้อ่าว้าวอ่า thank you so much my friend อ่า thank you so much อ่าก็คือ <laughs> น้องต้นปอพี่บังเพิ่นยังเพิ่นเพิ่นยังแวะเวียนมาเป็นระยะระยะจ้ะอ่าเป็นเพื่อนที่อยู่อ่าที่อยู่เป็นเพื่อนตั้งแต่อ่าตั้งแต่ขึ้นไลฟ์สดใหม่ๆอ่าก็ต้องขอบคุณเพื่อนมากๆอ่า อึบ ว้าย อ่า ท้องฟ้ายามนี้สวยมากทุกคน อ่า สวัสดีจ้า น้องวินนี่ เอาวินนี่มาบ่ไหนเดดูซิดูซิ อ่า อ่า สวัสดีจ้า แบบไหนอีก <laughs> อ่า สวัสดีจ้าน้องวินนี่ อ่า เอ่อขอบ <coughs> อ่า น้องมังกรทักทายน้องวินนี่จ้ะ แล้วก็อ่าวินนี่สวัสดีครับ จากน้องต้นปอจ้ะ เอ่อต้นปอก็หัวระหน้าเขียวมา อ่าน้องต้นปอระวังผู้สาวคุม อ่า คุมจับขาเด้อ <laughs> อ่าขอบคุณจ้ะพี่เอ่อพี่นงชาแนลจ้ะ เนี่ย คือ ที่วันก่อนเนี่ยทุกคน ไอ้ที่เห็นมันเป็นกระหย่อมกระหย่อมนี่คือน้ำมันท่วมจ้ะ เอ่อน้ำมันท่วมที่ฝนตกหนักๆหนักๆมากๆเนี่ย เมื่อวานนี้ก็ก็ตกค่อนข้างจะแรงจ้ะไอ้ที่ถ่ายลงเนี่ยคือมันซาเริ่มซาลงมานิดนึงแล้ว อ่า แต่ที่นี่ เอ่อด้วยความที่ว่าเราหว่านใหม่เออทุกคนเห็นปะข้าวมันไม่เกิดไอเนี่ยเราเราก็ต้องต้องมาเติมอีกจ้ะอ่าต้องมาเติมอีกเดี๋ยวพาทุกคนไปด้านนี้ก่อนก่อนลงเวทีเนาะอุ้ยพอดีเลย อ่า ชมแสงตะวันยามเช้าจ้ะทุกคน อ่า ชมแสงตะวันยามเช้าปึ๊บว้าย อ่ะมันสวยอะไรเช่นนี้โน่นอ่า อ่า พี่ก็บ่รู้คือกันพะนะอ่าสาวไดน้อพี่บัง <laughs> อุ้ยมันสวยเด้ทุกคนพระจันทร์พระจันทร์เสี้ยวก็จริง อ่าพระจันทร์ครึ่งดวงก็จริง แต่ว่ามันก็สวยจ้ะมันก็สวย อ่าไปเดี๋ยวเราไปข้างโน้นกัน อันนี้เป็นเป็นข้างบ้านจ้ะอันนี้เป็นข้างบ้าน อ่าที่จริงที่จริงเราต้องเราต้องมุดเนาะอ่า เราต้องมุด ถามว่าเราจะมุดไปไหน <laughs> เออ ถ้าไม่มุดต้นมะม่วงนี่มันก็ไม่ใช่เรา อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปข้างนี้ ว้ายมันสวยมาก โอ้ยมัน